สวัสดีค่ะทุกคนวันขึ้นปีใหม่ปีพศ2568 คริสตศักราช 2025 นะคะ ก็คือวันที่ 1 มกราคมค่ะ ตรงกับวันพุธขึ้น 3 ค่ำเดือน 2 ค่ะ ในปี 2568 นะคะ ก็คือปีมะเส็งหรือปีงูเล็กนั่นเองนะคะ เป็นวันแรกของเดือนมกราคมหมายถึงการเริ่มต้นของปีใหม่ค่ะ กิจกรรมต่างๆที่จัดขึ้นในวันปีใหม่นั้นก็จะเป็นเทศกาลที่มีงานรื่นเริงต่างๆเยอะแยะมากมายเลยค่ะ แล้วก็จะมีการสวดมนต์ข้ามปีนะคะ ส่งท้ายปีเก่านะคะ ระหว่างปี 2567 นะคะ แล้วก็ต้อนรับปีใหม่ปีพศ 2568 นะคะ ทุกคนต่างก็ทำสิ่งดีๆเพื่อให้เป็นมงคลนะคะ อย่างเช่นทำบุญตักบาตรค่ะ ปล่อยสัตว์นะคะ บางบ้านนะคะก็ถือโอกาสนะคะ จูงลูกจูงหลานไปขอพรญาติผู้ใหญ่ค่ะ หยิบจับของขวัญติดไม้ติดมือเพื่อไปให้ท่านด้วยนะคะ ก็ขอให้ปีใหม่ปี 2568 เป็นปีที่ดีกับทุกๆคนค่ะ ขอบคุณค่ะ